สวัสดีค่ะ ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะมีสินค้าเข้านะคะ เป็นผลงานของช่างวัดค่ะ สุพรรณบุรีนะคะ สินค้าเข้ามาทั้งหมด ยี่สิบ ลำนะคะ หน้าไม้นะคะ รางอลูมิเนียมกระจกนะคะ อุดไม้ด้านในนะคะ body เป็นงานไม้ประดู่ค่ะ อุปกรณ์แถมพร้อมใช้งานนะคะ มีตัวนี้นะคะอ่าเป็นไกแบบมี safe ด้วยนะคะ safe นกนะคะ ไม่บังตาค่ะ อุปกรณ์แถมพร้อมใช้งานนะคะ ลูกดอก สาม ดอกค่ะ ยางหนึ่งคู่กระสวยสาย พี อี นะคะ แล้วก็มีแว่นเลนส์โพลาไรซ์แถมให้หนึ่งตัวนะคะ ปกติตัวนี้นะคะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ โปรโมชั่นค่ะ ช่วงปีใหม่นะคะ เดือนมกรานี้นะคะเอ่อรอบนี้เข้ามาทั้งหมด ยี่สิบ ลำนะคะ ลดราคาค่ะ เหลือ สองพันหกร้อย บาทปลายทางนะคะ สนใจก็ทักข้อความมาถามได้นะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ ไม่ต้องรอนานนะคะ ตัวนี้เป็นทรงกำคอนะคะ เดี๋ยวส่งให้ดูตัว Sniper ด้วย อันนี้เป็นงาน Sniper ค่ะ body เป็นงานไม้ประดู่เช่นกันนะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ ไม่ต้องรอนานนะคะ โปรโมชั่น สองพันหกร้อย ค่ะ ปลายทางนะคะ โทรนะคะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เก้า นะคะ จำหน่ายโดยร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะ เก็บปลายทางนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ สนใจทักข้อความหรือว่าโทรกันเข้ามาหรือว่า ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ